สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Peter Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 14 ธันวาคม 2563 นะครับ มีข่าวสารมาฝากกันเพียบเช่นเคยนะครับ ทั้งผลการแข่งขันหลาย ๆ คู่เมื่อคืนนี้ที่มีหลายคู่เป็นใจให้กับสกอร์ของเชลซีนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสื่อนะครับออกมาชี้ให้เชลซีเล่นแผน diamond ไปเลย ไหน ๆ ก็ไม่มีปีกแล้วลองแผนนี้ดูไหมรวมไปถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บคริสเตียนพูลิซิชที่เชลซีวางแผนแก้ไขปัญหานี้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาฟังกัน ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนละกันนะครับ ก็มียาถ่าย 123 นะครับ แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออก สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage หรือว่าตามร้านขายยาทั่วไป แล้วก็มียาธาตุจอมทองนะครับ แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย สั่งซื้อได้ช่องทางเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ผมฝากแฟนเชลซีอีก 2 เรื่องครับ อย่างแรกฝากไปชมคลิปตอนล่าสุดของผมกับ Official กันด้วยนะครับ ไปดูกันเยอะๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Giroud ถ้าคนดูเยอะเขาจะได้ต่อสัญญากับผมยาวๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ฝากแฟนเชลซีนะครับไปกดติดตามกดไลค์เพจใหม่ของน้องเอิญด้วยนะครับ ชื่อว่าเชียร์บอลกับเอิญเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเช่นกันตอนนี้น้องออกมาทำใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ไปติดตามกันได้ปังกว่าเดิมแน่นอนนะครับ โอเค ไปเริ่มกันที่ผลพรีเมียร์ลีกคู่เมื่อคืนก่อนเลยแล้วกันครับ เหมือนที่บอกไปครับว่า จริงๆเชลซีจากการที่แพ้เอฟเวอร์ตันมา 0-1 เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะโดนสเปอร์กับลิเวอร์พูลทำแต้มฉีกไปไกลกว่า 2-3 แต้มนะครับ แต่เมื่อวานนี้โอ้โห พวกเขาพลาดกันเป็นว่าเล่นเลยครับ เริ่มจากท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนครับ เจอกับคริสตัลพาเลส สเปอร์เนี่ยนำก่อนจากแฮร์รี่เคนนาที 23 นะครับ แต่ว่ามาโดนเจฟฟี่ชลุปตีเสมอนาที 81 ซึ่งเกมนี้ Man of the Match ต้องให้ผู้รักษาประตูของคริสตัลพาเลสครับ ก็คือบิเซนเต้กูเอตาเซฟกระจุยครับ โอ้โห เซฟแบบอย่างเวอร์เนี่ยได้เรตติ้งสูงสุดของ BBC เลยครับ 8.11 นะครับ เรตติ้งโหดมากนะครับเซฟกระจุยโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมลูกฟรีคิกจะเข้าอยู่แล้วครับ บินปัดได้เฉยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิเซนเต้กูเอต้านะครับทำให้สเปอร์คว้า 3 แต้มไม่ได้แบ่งกันไปทีมละแต้มนะครับ ส่วนคู่ต่อมาครับลิเวอร์พูลครับเจอกับฟูลแลมก่อนเกมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลแต่เมื่อวานนี้ครึ่งแรกฟูลแลมเล่นดุมากครับ แล้วก็นำไปก่อนด้วยจากเดคอร์เดวารีดนะครับนาที 25 มีโอกาสจะฝัง 2-0 หลายทีด้วยแต่ว่าอาริซงเบเกอร์เหนียวจริงๆ ของฟูลแลมเมื่อวานนี้นายประตูอาฟองเซอาเรโอลาก็เหนียวเหมือนกันนะครับเซฟลูกสำคัญสำคัญอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดลิเวอร์พูลมาตีเสมอจากจุดโทษได้ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำให้ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์พลาดครับสะดุดทั้งคู่เลยนะครับเหลือเชื่อเหมือนกันที่สะดุดพร้อมกัน อาร์เซนอลครับเมื่อวานนี้เจอกับเบอร์ลี่ในบ้านแพ้คาบ้านเฉยเลยครับกรานิตชาก้าโดนไล่ออกนาที 58 นะครับแล้วก็โอบาเมยองทำเข้าประตูตัวเองนะครับอาร์เซนอลฟอร์มกู่ไม่กลับเลยนะครับส่วนทีมที่ฟอร์มดีคือทีมนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านตบไบรตัน 3-0 นะครับได้ประตูจากเจมส์แมดดิสัน2ลูกก็เจมี่วาร์ดี้นะครับถือว่าฟอร์มดีเลสเตอร์นะทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเป็นตามนี้ครับ เชลซีอาจจะหล่นจากอันดับ 3 มาอยู่อันดับ 5 ก็จริงนะครับจากการแพ้นัดล่าสุดแต่ถ้ามองโลกแง่ดีนะครับคืออะไร คืออันดับ 1 และอันดับ 2 อย่างลิเวอร์พูลแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยแต้มไม่ได้หนีจากเราไกลเกินไปตอนแรกผมคิดว่า week นี้ดูทรงแล้วโดนฉีก7แต้ม5แต้มแน่ๆนะครับเพราะว่าของเก่าเราตามอยู่2พอเราแพ้ถ้าว่าเขาชนะเขาจะนำเรา5ตอนแรกผมคิดว่าโดนนำ5ค่อนข้างแน่แต่ท้ายที่สุดช่องว่างขยับเป็น2ไป3ผมเลยรู้สึกว่าโอเคแหละเราอาจจะแพ้แต่อย่างน้อยๆผลสกอร์คู่สเปอร์กับลิเวอร์พูลก็เป็นใจให้กับเชลซีอยู่บ้างเหมือนกันจะมีก็เลสเตอร์กับเซาท์แฮมป์ตันที่ฟอร์มแรงขึ้นมานะครับก็ชนะทั้งคู่นะครับก็แซงเชลซีขึ้นไปแต่แต้มมันก็ไม่ได้ห่างมากเพราะฉะนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรายังอยู่ในกลุ่มใช้คำว่ากลุ่มอะไรกลุ่มด้านบนของตารางแล้วกันนะครับก็ลุ้นยาวๆกันต่อไปสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับถ้าวันนี้ผมมีแบบพูดติดขัดอะไรบ้างต้องขออภัยนะครับพอดีว่าผมเพิ่งไปจัดฟันมานะครับเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนี่ครับนี่ใส่เหล็กดัดมานะครับถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับกำลังปรับตัวอยู่นะฮะ จากข่าวของผลทีมอื่นครับมาดูเรื่องของเรานะฮะเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะแลมพาร์ดออกมาปกป้องไคฮาแวร์ตซ์ครับที่โดนวิจารณ์หนักมาก นัดล่าสุดที่เจอเอเวอร์ตันไคฮาแวร์ตซ์เล่นไม่ดีจริงๆครับไม่ดีจริงๆผมก็รู้สึกเลยว่าเล่นไม่ดีส่งบอลน้ำหนักขาดเยอะมากนะครับแต่แลมพาร์ดปกป้องครับซึ่งผมว่าสิ่งที่แลมพาร์ดพูดเราก็ต้องเข้าใจในมุมของแลมพาร์ดจริงๆนะครับแลมพาร์ดบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกครั้งที่ทีมแพ้นักเตะมักจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่ผมคิดว่าเราควรอดทนรอกับฮาแวร์ตซ์นะเพราะในท้ายที่สุดผมเชื่อว่าเขาจะเป็นแข้งระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกได้แน่เขาสามารถเล่นตำแหน่งไหนก็ได้ในแนวรุกส่วนการเล่นเป็นปีกเนี่ยคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมจับฮาแวร์ตซ์ไปได้เป็นปีกทำไมแต่แลมพาร์ดบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ฮาแวร์ตซ์เนี่ยก็เคยเล่นตำแหน่งนี้มาหลายครั้งเหมือนกันก่อนจะย้ายมาอยู่กับเชลซีก็คือตอนอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแลมพาร์ดบอกว่าผมย้ำอีกทีนะว่าใครก็ตามที่อยากวิจารณ์เขาเนี่ยอยากให้อดทนรอเสียก่อนเขายังอายุน้อยเพิ่ง21ปีผมมั่นใจว่าเดี๋ยวฮาแวร์ตซ์จะเล่นได้ดีแน่นะครับก็แลมพาร์ดแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่าต้องให้เวลานักเตะคนนี้จริงๆซึ่งโอเคแหละนัดล่าสุดผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะบ่นว่าเล่นไม่ดีจริงๆเล่นไม่ดีมาสักพักแล้วแต่ผมก็เชื่อเช่นกันนะครับว่าท้ายที่สุดก็ยังมีคนเข้าใจไคฮาแวร์ตซ์ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ถึงจะวิจารณ์ถึงจะบ่นฟอร์มนัดล่าสุดแต่ก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงยังเล่นไม่ดีอายุน้อยต้องให้เวลาปรับตัวแล้วก็เพิ่งหายจากโควิด -19 มาด้วยเพราะฉะนั้นให้เวลาไคฮาแวร์ตซ์หน่อยแล้วกันนะครับวิจารณ์ได้นะครับแต่ผมว่าต้องให้มันอยู่ในกรอบแล้วกันนะฮะ จากไคฮาแวร์ตซ์ครับมาดูเรื่องของคริสเตียนพูลิซิชนะครับคนนี้ก็มีปัญหาครับคือเจ็บบ่อยครับเจ็บบ่อยมากที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง หรือที่เขาเรียกกันว่า hamstring นั่นเองนะครับล่าสุดครับมีรายงานจาก The Athletic UK โดยนักข่าวไซมอนจอห์นสันนะครับไซมอนจอห์นสันบอกว่าคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยคือแบบโอ้โหตัวเองนะโคตรผิดหวังนะครับที่ไม่ได้ลงเล่นแล้วก็เซ็งมากที่มีอาการบาดเจ็บเพราะพูลิซิชก็ทราบดีครับว่าถ้าตัวเองไม่เจ็บ ต่อให้เคยเจ็บไปแต่ถ้าเกิดหายกลับมาแล้วลงเล่นได้ฟอร์มคือเทพทันทีเพียงแต่ตอนนี้ โชว์ฟอร์มในสนามไม่ได้ครับทำได้เพียงแค่นั่งตบยุงดูเพื่อนลงสนามกันไปซึ่งแอตเลติกบอกว่าสโมสรเชลซีก็ทราบดีถึงปัญหาสภาพร่างกายครั้งนี้ทำให้เชลซีก็ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กล้ามเนื้อบางส่วนแก่นักเตะเหมือนกันเพื่อแก้ปัญหาอาการบาดเจ็บ hamstring ที่มันเจ็บบ่อยเกินไปแต่ไอการเพิ่มกล้ามเนื้อบางส่วนให้กับนักเตะเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นวิธีการที่ซับซ้อนนะเดี๋ยวต้องมารอดูกระบวนการฟื้นฟูร่างกายกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีไม่ได้เพิกเฉยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของคริสเตียนพูลิซิชนะครับจะหาทางช่วยเหลือนักเตะแน่แต่มันต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายกันต่อไปเดี๋ยวจะมีการเพิ่มกล้ามเนื้อบางส่วนให้เจ็บยากกว่าเก่าแล้ว Athletic UK ก็วิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับว่า นัดล่าสุดที่เชลซีแพ้เอเวอร์ตันเนี่ยหลักๆคือมันเพราะขาดปีกจริงๆนะครับเพราะว่าวิธีการเล่นของเชลซีเกมนั้นน่ะมีแค่ลูก cross ของริสเจมส์อย่างเดียวมันขาดปีกธรรมชาติในการปลดล็อกฟูลแบ็กคู่ต่อสู้เลยทำให้แบ็กของคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ได้เจอกับงานที่ยากครับส่วนใหญ่ก็ยืนรอในกรอบเขตโทษเลยแล้วก็ท้ายที่สุดเดี๋ยวเชลซีกับแฟรงค์แลมพาร์ดต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้นะครับเรื่องของ squad depth เรื่องของตัวเจ็บที่ตอนนี้ปีกเราเจ็บทุกคนเลยถ้าแก้ไม่ได้มันจะส่งผลต่อฟอร์มของเชลซีในระยะยาวเหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับพอฮาแวร์ตซ์นะครับเอาไปเล่นปีกขวาไม่รุ่งนะฮะเอาคริสเตียนพูลิซิชลงก็ไม่ได้เพราะเจ็บอยู่นะครับฮาคิมซีเยคก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับแล้วจะทำยังไงดีล่ะเพราะแผน 4-3-3 ต้องมีปีกล่าสุดครับเว็บไซต์ตรีบูน่าครับเขาเขียนบทวิเคราะห์มา ตรีบูน่าวิเคราะห์ 4 เหตุผลว่าทำไมแลมพาร์ดควรเปลี่ยนแผนจาก 4-3-3 มาเล่นเป็น 4-4-2 แบบ diamond แบบไม่ต้องมีปีกเลยอัดกลางไปเลยเหตุผลแรกครับคือเราขาดปีกครับ เชลซีไม่เหลือปีกธรรมชาติได้ใช้งานเลยนะครับซีเยคเจ็บโอดอยเจ็บพูลิซิชไม่รู้จะเป็นยังไงซึ่งถ้ายังฝืนเล่นแผนแบบไม่มีปีกธรรมชาติเหมือนเดิมเนี่ยเกมรุกด้านข้างมันก็จะไม่มีอะไรครับมันมีแค่แบ็คเปิดแบ็คเปิดอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลข้อแรกเหตุผลข้อที่2ก็คือว่าเชลซีมีกองหน้าเยอะครับมีทั้งแทมมี่มีชิรูมีทั้งตีโมแวร์เนอร์ซึ่งทั้ง3คนไม่มีใครเจ็บฟิตหมดเลยนะครับแล้วก็แวร์เนอร์เนี่ยฉีกออกไปยืนข้างตั้งบ่อยแต่เขาบอกว่าถ้าคิดจะเล่นเป็นแผน diamond เนี่ย เอามายืนเป็นหน้าคู่ก็ได้นะครับจับ2จาก3ลงตัวจริงซึ่งความเห็นส่วนตัวของผมผมเลือกเป็นชิรูกับแวร์เนอร์นะครับเหตุผลข้อที่3คือ ให้ฮาแวร์ตซ์ได้กลับไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัดของตัวเอง โอเคแหละแลมพาร์ดอาจจะบอกว่าฮาแวร์ตซ์ก็เล่นปีกได้มาตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ตรีบูน่าเขาบอกนะครับว่ายังไงซะตำแหน่งเบอร์ 10 นะครับกองกลางตัวรุกก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีสุดของไคฮาแวร์ตซ์อยู่ดี เพราะว่าเล่นมากับทั้งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เล่นมากับทั้งทีมชาติเยอรมนี แล้วมันก็มีสถิติออกมานะครับว่าถ้าไคฮาแวร์ตซ์ลงเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุกเนี่ยเล่นไป 107 นัดที่ผ่านมาทำไป 31 ประตูกับ 26 แอสซิสต์จะเห็นว่าเป็นตำแหน่งที่ไคฮาแวร์ตซ์เล่นได้ดีที่สุดเลย แล้วก็เหตุผลข้อสุดท้ายครับที่เชลซีควรเล่นแผน diamond ก็คือ ในเมื่ออัดกลางให้แน่นไปแล้วเดี๋ยวแบ็กจะเติมเกมสุดตู่สุดกูกว่าเก่าอีกครับแบ็กจะเติมเกมรุกเต็มพิกัดเลยเพราะว่าริสเจมกับเบนชิเวลเล่นเกมรุกได้ดีด้วย โดยเฉพาะริสเจมเนี่ยเปิดบอลแม่นนะครับคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดเอาแบ็กเติมมาเปิดอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะเหมือนเกมเจอเอฟเวอร์ตันไหมคำตอบคือก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าโอเคแหละด้านข้างอาจจะยังมีแบ็กอย่างเดียวเหมือนเดิม แต่กองกลางเราเพิ่มจาก 3 เป็น 4 แล้วก็กองหน้าเนี่ยในกรอบเขตโทษจาก 1 เพิ่มเป็น 2 นั่นเองนะครับซึ่งถามว่าหน้าตาของแผน diamond จะออกมาเป็นยังไงตรีบูน่าเขาวิเคราะห์ว่าอยากให้เป็นแบบนี้ครับ ชิรูยืนคู่กับแวร์เนอร์ กลางรุกเป็นไคฮาแวร์ตซ์นะครับแล้วก็มิดฟิลด์ box to box เป็นเมสันเมาท์กับมาเตโอโควาซิชกลางรับกองเต้นะครับแล้วก็ back four ชิเวลซูมาซิลวาริสเจมประตูเอดูอาร์เมนดี้ว่ากันตามตรงนะครับผมรู้สึกว่าโอเคแหละปีกของเรามันคงไม่ถึงขั้นเจ็บพร้อมกันทั้งซีซั่นอ่ะสักอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวมันก็คงกลับมาแต่ผมว่าถ้าในช่วงที่ยังไม่มีทั้งพูลิซิช ซีเยคแล้วก็โอดอยผมว่า diamond แม่งก็น่าสนใจว่ะอันนี้ความเห็นของผมนะครับผมว่าน่าสนใจตรงไหนเพราะว่ามันเป็นการจัดทีมตามขุมกำลังที่มีในเมื่อกลางเราเยอะใช่ไหมใช่กองหน้าเราเยอะใช่ไหมใช่แบ็คเปิดดีใช่ไหมใช่แต่เรามีปีกไหมไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าจะปรับมาเล่นแผนแบบไม่มีปีกผมว่ามันก็น่าสนใจแล้วกองหน้าเรายังมีแทมมี่เป็นเบอร์3กองกลางเรามีบิลลี่กิลมอร์มีจอร์จินโญ่คอยช่วยเหลืออีกกองหลังเรามีแทนตำแหน่งต่อตำแหน่งอยู่แล้วผมเลยรู้สึกว่ามันก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจว่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าแลมพาร์ดจะลองเปลี่ยนมาเล่นแผนนี้บ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าจะยังยึดเป็นแผน 4-3-3 ต่อไปซึ่งผมค่อนข้างรู้สึกว่าถ้าปีกไม่มีเลยปีกธรรมชาติไม่มีเลยผมว่า 4-4-2 diamond แบบนี้หรือจะเรียกเป็น 4-1-2-1-2 ก็ได้ผมว่าก็น่าสนใจแต่ถ้าเกิดปีกกลับมาคนหนึ่งขึ้นไปเมื่อไหร่ผมว่า 4-3-3 ก็ยังเป็นแผนหลักของเชลซีอยู่ดีนะครับจากเรื่องของแผนการเล่นนะครับแฟนเชลซีคิดเห็นยังไงลองแสดงความเห็นกันมาได้ระหว่าง 4-3-3 กับ diamond ลองโพสต์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับไปดูเรื่องของฟิคาโยโทโมรีกันบ้างดีกว่านะครับมีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าของ go.com นะครับเป็นสายข่าวเชลซี tier 2นะครับก็พอฟังได้เขาบอกว่าฟิคาโยโทโมรีอาจจะได้ย้ายทีมจริงๆนะครับแบบยืมตัวในเดือนมกราคมมีหลายสโมสรให้ความสนใจโดยในอังกฤษเนี่ยมีเวสต์แฮมให้ความสนใจอยู่แต่นักเตะเคยปัดข้อเสนอเองเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาวันสุดท้ายส่วนตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีนิวคาสเซิลที่คาดว่าจะเป็นตัวเต็งในเดือนมกราคม นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายทีมในยุโรปที่ให้ความสนใจด้วยแต่ว่าสื่อดังๆยังไม่ได้ระบุชื่อทีมออกมาซึ่งนักเตะเองก็คงอยากย้ายเพราะตอนนี้โทโมรี่เป็นกองหลังเบอร์ 5 ของเชลซีนะครับรองจากซิลวาซูมารือดิเกอร์แล้วก็คริสเซนเซนฤดูกาลนี้เพิ่งได้เล่นเกมลีกไปแค่ 45 นาทีเท่านั้นสำหรับฟิคาโยโทโมรี่นะครับผมว่าก็ย้ายแหละนะครับแบบยืมตัวแต่ไม่ขายขาดนะครับเพราะว่านี่ยังเป็นอนาคตของสโมสรในระยะยาวได้อยู่นะครับ ปิดท้ายกันที่ปีเตอร์เช็คครับเตรียมคืนสนามครับรายงานจาก เลียมทูมี่นะครับของ Athletic UK บอกว่าเชลซีเตรียมส่งปีเตอร์เช็คลงเล่นเกม U23 หรือว่าชุดเยาวชนในศึกพรีเมียร์ลีก 2 เจอกับสเปอร์คืนนี้นะฮะสาเหตุหลักเพราะว่าลูคัสเบิร์กสตรอมครับนายด่านมือหนึ่งรุ่นเยาว์ <laughs> นายด่านมือหนึ่งรุ่นเยาว์ขออภัยด้วยนะครับเพิ่งลงเล่นไปเมื่อวันเสาร์แบบครบเต็มเกมทำให้สโมสรไม่อยากเสี่ยงให้นักเตะลงสนามแบบถี่เกินไปเลยจะให้เฮียเช็คนะครับลงไปเล่นแทนนะครับใช้เฮียเช็คลงไปเล่นแทน U23 เนี่ยเอาตัวเก่าลงสนามได้บ้างอยู่แล้วครับเขามีโควต้าจำกัดได้นะครับเรียกว่าหลายๆ ครั้งพวกนักเตะชุดใหญ่ที่เคยมีอาการบาดเจ็บหนักๆและอยากเคาะสนิมเนี่ยก็จับไปเล่นในเกม U23 หรือว่าพรีเมียร์ลีก 2 ก่อนนะครับแต่กรณีของเช็คเนี่ยคือลงเพราะว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆซึ่งผมว่าเช็คก็ยังเป็นผู้บริหารเหมือนเดิมแหละโอกาสที่จะลงเล่นให้กับชุดใหญ่เชลซีน้อยมากนะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเช็คจะลงเล่นเนี่ยต้องให้เมนดี้เจ็บเกป้าเจ็บกาบาเยโร่เจ็บพร้อมกัน3คนโอกาสน้อยผมว่าไม่ถึง 1% ด้วยครับที่เช็คจะลงเล่นเกมชุดใหญ่ให้กับเชลซีแต่มีไว้ผมว่าก็อุ่นใจอย่างน้อยๆเช็คก็ยังสามารถเล่นได้เพราะเขาดูแลความฟิตของตัวเองตลอดเวลานะครับเรียกว่าเชลซีจ้างทีเดียวคุ้มเลยครับเป็นให้ทั้งผู้บริหารเป็นให้ทั้งนักเตะในยามที่ขาดแคลนได้ด้วยนะครับก็ขอบคุณป่าเช็คมากๆเลยนะฮะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากให้ในวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับยาถ่าย123นะครับแล้วก็ ยาธาตุจอมทองนะครับไปหาซื้อกันได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าทาง Facebook Fanpage ก็ได้รวมไปถึงฝากแฟนเชลซีนะครับไปติดตาม EP 5 ของ Peter Boat Show กับ Official ด้วยนะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างไปดูกันเยอะๆถ้าคนดูเยอะๆเขาจะได้ต่อสัญญายาวๆนะครับรวมไปถึงเพจใหม่ล่าสุดของน้องเอิญด้วยนะครับชื่อว่าเชียร์บอลกับเอิญเพจเก่าน้องไม่ได้ทำแล้วนะครับยุติการเป็นแอดมินแล้วเพราะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าน้องมีการเปลี่ยนสายงานนะครับเลยจำเป็นต้อง ยุติหน้าที่เพจเก่าแต่ก็มาเปิดเพจใหม่นะครับเชียร์บอลกับเอิญไปติดตามกันได้นะครับฝากแฟนเชลซีด้วยนะครับนะช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนอวยพรนะครับที่ Happy Birthday ผมเข้ามาเมื่อวานวันที่13เป็นวันเกิดของปีเตอร์โบ๊ทขอบคุณทุกคนมากๆด้วยนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย